สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Drive X วันนี้เรามี SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันมานาน กับ 2026 Hyundai Tucson Finally Reveal การเปิดตัวครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของ Hyundai เพราะ Tucson เป็นหนึ่งในรถที่ขายดีที่สุดในตลาดโลก และสำหรับปี 2026 นี้ Hyundai ได้ยกระดับทุกมิติทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยจนเรียกได้ว่าเป็น Tucson ที่ล้ำสมัยและน่าสนใจที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ตั้งแต่แรกเห็นต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของ 2026 Hyundai Tucson เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแต่ยังคงเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคย Hyundai เลือกใช้แนวคิดการออกแบบที่ดุดัน ล้ำอนาคตและดูพรีเมียมมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าพาราเมตริก Grille ที่ถูกพัฒนาใหม่ให้เส้นสายดูคมชัดกว่าเดิมไฟหน้า LED แบบซ่อนในกระจังยังคงเป็นจุดเด่น แต่ในรุ่นปี 2026 นี้ไฟดูสว่างและมีมิติยิ่งขึ้นเมื่อเปิดไฟจะให้ภาพลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมาก กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและสปอร์ต เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงด้านข้าง ทำให้รถดูมีพลังและเคลื่อนไหวตลอดเวลา ด้านข้างตัวรถเส้น character line ที่ชัดเจนช่วยเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเสริมบุคลิกให้ Tucson ดูเป็น SUV ที่พร้อมลุยแต่ก็ยังเหมาะกับการใช้งานในเมือง ด้านท้ายของรถก็ไม่แพ้กันไฟท้าย LED แบบ light bar พาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถให้ความรู้สึกทันสมัยและดูแพงมาก กันชนหลังออกแบบให้ดูแข็งแรงพร้อมรายละเอียดที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตโดยไม่ดูเวอร์จนเกินไป โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ 2026 Hyundai Tucson คือการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัย ความหรูหราและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน Hyundai ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากขึ้น วัสดุที่ใช้ภายในเป็นวัสดุคุณภาพสูง สัมผัสนุ่มและดูหรูหราแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย หน้าจอขนาดใหญ่ถูกจัดวางอย่างลงตัว ทำให้การใช้งานสะดวกและดูทันสมัย หน้าจอ Infotainment แบบทัชสกรีนความละเอียดสูง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปฏิบัติการใหม่ของ Hyundai ตอบสนองได้รวดเร็ว ใช้งานง่ายและสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลครบถ้วนและชัดเจน เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล เบาะคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศในบางรุ่น ทำให้การนั่งสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง พื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเหลือเฟือ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางกับเพื่อนหลายคน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง สามารถรองรับสัมภาระได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์กีฬาหรือของใช้ในชีวิตประจำวัน และเมื่อพับเบาะหลังลงจะได้พื้นที่ขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น ในด้านขุมพลัง 2026 Hyundai Tucson มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานในแต่ละตลาด ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและไฮบริดรวมถึงปลั๊กอินไฮบริดเครื่องยนต์รุ่นใหม่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบไฮบริดของ Tucson ปี 2026 ถูกพัฒนาให้ทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น การสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าแทบไม่รู้สึก ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลเงียบและประหยัดพลังงานมากขึ้นเหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทุกสภาพถนน การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำตอบสนองดีให้ความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำหรือความเร็วสูง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย 2026 Hyundai Tucson จัดเต็มด้วยระบบ Hyundai SmartSense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหลัง และระบบช่วยจอดรถอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ระบบช่วยขับขี่บนทางหลวงช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ในระยะทางไกล ทำให้ Tucson ปี 2026 เป็นรถที่ไม่เพียงแค่สวยและแรง แต่ยังปลอดภัยและฉลาดมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเชื่อมต่อและเทคโนโลยีอัจฉริยะฮุนไดใส่ฟีเจอร์การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและระบบออนไลน์เข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะรถ สั่งงานบางฟังก์ชันผ่านแอปพลิเคชัน และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ได้ เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน สำหรับประสบการณ์การขับขี่โดยรวม 2026 Hyundai Tucson ให้ความรู้สึกเป็นรถที่ขับง่าย นุ่มนวลแต่ยังคงความสนุกในการขับขี่การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้น ทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ถ้ามองในภาพรวม 2026 Hyundai Tucson ไม่ใช่แค่การปรับโฉมเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับรถ SUV Compact ไปอีกขั้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัยทำให้ Tucson รุ่นนี้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างสบาย และยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่อง สำหรับใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนรถ หรือกำลังมองหา SUV สักคันที่ใช้งานได้หลากหลาย 2026 Hyundai Tucson คือหนึ่งในรุ่นที่ควรจับตามองอย่างยิ่ง ด้วยภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้น เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความคุ้มค่าตามสไตล์ฮุนได ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์สุดร้อนแรงแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ